สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ก็ข่าวๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นำนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และคณะเฝ้า รับพระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย พร้อมระบบสารสนเทศจำนวน สิบหก คัน และรถต่อพ่วงชีวนิรภัยจำนวน หก คัน ซึ่งมีคณะบุคคลน้อมเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ